อืมนี่ท่านนาคเสนเหล่าบรรดาอาจารย์น่ะมีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเรื่องหนึ่ง
มันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากใหญ่โตอะไรมากนักหรอก
จูจูจู
ท่านอาจารย์บอกมาเถอะ เรายินดีจะทำให้เสร็จกิจในทุกๆเรื่อง
เออถ้าเป็นเช่นนั้นอาตมาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในเมืองสาคลนครน่ะมีกษัตริย์นามว่าพระเจ้ามิลิน พระเจ้ามิลินน่ะเป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรม หากแต่
หากแต่อะไรเหรอครับท่านอาจารย์
ก็หากแต่พระเจ้ามิลินนั่นแหละที่ชอบถามคำถามที่เป็นคำถามปรัชญา
แล้วไม่เป็นการดีเหรอขอรับที่กษัตริย์ทรงมีความสนใจในทางธรรมและความรู้อื่นๆ
ไอ้ดีนะมันก็ดีอยู่หรอก แต่เมื่อบุคคลเหล่านั้นไม่สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องได้ก็ค่อยๆทยอยออกจากเมืองไปคนแล้วคนเล่า ลองคิดดูสิถ้าเมืองเราขาดคนเหล่านี้ไปแล้วเมืองจะเจริญได้อย่างไรล่ะซึ่งก็อาจจะเป็นผลทำให้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์น่ะบิดเบือนไปได้ในภายหน้าขอให้ท่านจงช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยเถิด
อืม <laughs> ไปสั่งแม่ทัพให้เตรียมขบวน ข้าจะไปเที่ยวชนบท จัดเครื่องทรงของข้าด้วยนะ หยุดก่อน อืมเจ้าก็เช่นกันหยุดก่อน เอเจ้าเป็นใครเนี่ยจะไปไหน
อาตมาเป็นภิกษุกำลังเดินรับบิณฑบาต
ภิกษุ พวกที่ขอทานนั่นเหรอ แล้วการที่คนเขาให้ทาน คนนั้นจะได้อะไรตอบแทน
ก็ได้การลดละ และก็ได้สุขอุ่นใจในความเมตตา
และเจ้าให้อะไรเขาตอบแทน
การตอบแทนนั้น เขาได้จากการกระทำเมตตาของตัวเขาเองแล้ว
ได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลย
ท่านเคยดมดอกกุหลาบไหม
โอ้ยกุหลาบมีเป็นร้อยเป็นพันในวังข้าทำไมข้าจะไม่เคยดม
ดมแล้วเป็นอย่างไร
ก็หอมดีแล้วมันเกี่ยวกันยังไงกับการให้ข้าวแก่ขอทาน
มันก็คล้ายๆกัน ท่านดมดอกกุหลาบแล้วหอมท่านสละของของท่านให้ผู้อื่นท่านก็ชื่นใจ
สงสัยเดี๋ยวพอโดนถามโน่นถามนี่ก็คงตอบไม่ได้หรอก
เออใช่ใช่ใช่พระองค์เก่งเป็นยอดอยู่แล้ว
เจ้าคือใคร
อาตมาคือภิกษุในพระพุทธศาสนารูปหนึ่ง
เมื่อก่อนนี้เล่าเจ้าคือใคร
เราไม่มีตัวตนแล้วทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต
อ้าวแล้วตัวตนที่ไหนมายืนคุยกับข้าล่ะ
ก็แค่สังขารเท่านั้นเอง
สังขารอะไร เจ้าเป็นตัวตนเห็นชัด
ท่านเห็นเป็นสังขารก็จริงแต่เราไม่มีตัวตนแล้ว
ข้าบอกเจ้าจริงๆนะ ข้าเป็นราชาของแคว้นนี้แล้ว มีอำนาจทุกอย่างเท่าที่จะมีได้ แล้วเจ้าล่ะขอทาน เจ้ามีอะไรบ้างมาต่อปากต่อคำกับข้าทำไม
ข้าเพียงตอบสิ่งที่ท่านถามเท่านั้น
อืมท่านอยู่ที่ใด
อาตมาปักกลดอยู่แถวนี้
ทำไมต้องปักกลด
ในฐานะของอาตมามันเหมาะกว่าอยู่คามเรือนเพราะอาตมาไม่เหมาะที่จะอยู่คามเรือนแล้ว
ทำไม
เพราะคามเรือนจะทำอาตมาให้มีตัวตน
ข้าว่าไม่ใช่โลกไม่มีที่อยู่ต่างหากล่ะ
ไม่มั้ง เราก็เห็นพวกแสวงบุญเขาก็ทำกันอย่างนี้อยู่แล้วนี่
ไม่เจ้าเชื่อข้าสิ
อืม
เออ เออข้าจะไปทำกิจของข้าก่อนแล้วจะมาสนทนากับท่านอีกท่านเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกอาตมาว่านาคเสนตั้งแต่เกิด
ข้าชื่อมิลินเดอร์ เป็นราชาที่ปกครองที่นี่ เจ้าจงจำไว้
อาตมาจำไว้แล้ว ท่านล่ะจำชื่ออาตมาได้หรือเปล่า
ข้าจำไว้แล้ว เจ้าละจำชื่อข้าได้หรือเปล่า
อาตมาจำไว้แล้วท่านล่ะจำชื่ออาตมาได้หรือเปล่า
โถ่เอ้ยก็แค่มากเสนเท่านั้น
งั้นอาตมาขอเดินทางต่อ
อ่าเชิญเลยมากเสน
อาตมาบอกว่านาคเสน มิใช่มากเสน ขอพรจงมีแด่ท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เอาหยุดหยุด
นี่ทำไมไม่ให้พวกเราไปอยู่ใกล้ๆพระองค์ล่ะเดี๋ยวเกิดพระมาทำร้ายพระองค์เข้าอ่ะพวกเราจะทำยังไง
อืมอย่าห่วงเลย เราว่านะพระน่ะคงไม่ทำอะไรหรอก
เออใช่ใช่ใช่ แต่ เอ๊ะแล้วถ้าจะไม่ให้มันเหลือพระในเมืองนี้สักองค์เลยเหรอ
อืมก็นั่นนะสิน่าหนักใจจริงๆ
มันหนักอยู่แล้วก็เจ้าทั้งอ้วนออกอย่างนี้แน่
เจริญพรเถิดโยม
ท่านสบายดีอยู่หรือ
อาตมาสบายดี โยมมีธุระอะไรผ่านมาทางนี้หรือ
ก็ <laughs> ข้าพเจ้าจะมาหาท่านโดยเฉพาะ มิได้ผ่านไปผ่านมา
ก็เจอกันแล้วไง มีอะไรก็เอ่ยมา
คือ ข้าพเจ้าได้ถกปัญหากับเหล่าผู้รู้ทั้งหลายมาก็มากมายแต่ไม่มีผู้ใดตอบปัญหาของข้าพเจ้าได้หมด
ล้วนแต่หนีหน้าย้ายออกไปกันหมด อันนั้นอาตมาพอทราบข่าวเหมือนกัน แล้วอยากจะถามอะไรกับอาตมาอีกล่ะ
ข้าพเจ้าจะขอปรึกษาปัญหากับท่าน เพื่อว่าท่านจะแก้ปัญหาให้ข้าพเจ้าได้
แล้วคิดหรือว่าอาตมาจะตอบได้ถูกต้อง
ถูกหรือผิดคงไม่สำคัญเกินไปหรอก แต่คำตอบที่นำไปผนวกกับคำถาม ย่อมดีกว่าคำถามที่ไร้คำตอบใดๆ
งั้นโยมมหาบพิตรจงปุจฉามา
เหตุใดท่านจึงมีนามว่านาคเสน
นามของอาตมานั้นมีผู้อื่นตั้งให้เพื่อเรียกขานได้ถูกตัว
แล้วเหตุใดท่านจึงยึดนามนาคเสน
ประการหนึ่งก็คือ ให้เป็นที่รู้ได้หมายรู้ว่าเป็นผู้ใดนามใด อีกประการหนึ่งก็คือ ความเป็นมงคลของนาม หากมุ่งมั่นภาคเพียรเพื่อทำตามความหมายของนามได้ ก็ย่อมมีคุณต่อตนเองและผู้อื่นเสมอไป
แล้วนาคเสนนั่นคืออะไร ผมของท่านนะ ศีรษะท่าน ขาร่างกาย อวัยวะส่วนไหนล่ะคือนาคเสน
ไม่มีส่วนไหนเป็นนาคเสนมหาบพิตร
แล้วส่วนที่เป็นนาคเสนอยู่ตรงไหน สายตาที่มองเห็น หูที่ฟังเสียง ลิ้นที่รับรสหรือกายที่รับสัมผัสประสาทและใจที่รับรู้ สัมผัสทั้งห้านี่หรือคือนาคเสน
ถ้าแยกเป็นส่วนๆก็จะไม่ใช่ทั้งหมด
อ่ะแล้วอะไรล่ะ
ก็ทั้งหมดทุกส่วนนั่นแหละคือตัวเรา
ส่วนไหนสำคัญที่สุด
ทั้งหมดนั่นแหละมหาบพิตร
อืม
เออเจอของจริงเข้าแล้วพระองค์ท่าน
เอ้ยคงเหมือนรายอื่นๆอีกนั่นแหละก็เดี๋ยวก็เพ่นป่าละแง้มแง้มอยู่แล้ว
อืม แล้วเมื่อคนเดินไปถึงทางแยก เมื่อจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา ส่วนไหนจะตัดสินใจ
อวัยวะจะนำรวมเข้ามา แต่จิตจะตัดสินใจถูกมั่งผิดมั่งก็แล้วแต่
มันก็เป็นเรื่องเสี่ยงดีเสี่ยงร้ายสินะ
ทั้งหมด มันอยู่ที่เราเรียนรู้อะไรมามากน้อยแค่ไหนก็เท่านั้น
งั้นเราก็ยึดถืออะไรไม่ได้นอกจากจิต
จิตก็คือเราทั้งหมด
<laughs> ท่านเล่นลิ้น
ลิ้นมีเพื่อลิ้มรสและพูดจามิได้มีไว้เล่น
แต่ท่านพูดวกวนน่ะ
อาตมาแค่พูดตรงไปตรงมา มิได้วกวนอันใด มหาบพิตรจงฟังให้ชัดแจ้ง
อ้าว แล้วตกลงพระนาคเสนคือใครอยู่ที่ใด แล้วตกลงพระนาคเสนคือใคร อยู่ที่ใด
นาคเสนคือชื่อที่คนเขาเรียกอาตมา แต่อาตมามิใช่นาคเสน
ช่วยอธิบายหน่อยสิท่าน
โยมชื่ออะไร
ข้าพเจ้าชื่อมิลิน
อะไรคือมิลิน
ก็ตัวของข้าพเจ้าไงคือมิลิน
นั่นคือชื่อใช่ไหม
ใช่
แขนขาอวัยวะทั้งหมดท่านเป็นมิลินใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ อืม สวัสดีพระนาคเสน
เจริญพรโยมมหาบพิตรวันนี้มีธุระอะไรอีกหรือ
วันนี้ข้าพเจ้าก็ตั้งใจมาหาท่านเหมือนเมื่อวานนั่นแหละ วันนี้ข้าให้พวกข้าราชบริพารในวังจัดเตรียมอาหารมาให้ท่านด้วย
ขอบใจโยมมากแต่ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ ท่านไม่ชอบอาหารที่ข้าพเจ้าเตรียมมาเหรอ
เราไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายอะไรกับอาหารทั้งสิ้น
อ้าว ถ้างั้นทำไมท่านถึงไม่รับอาหารของข้าพเจ้าล่ะ
ขณะนี้เลยเวลาตะวันเที่ยงไปแล้ว
หมายความว่าอย่างไรท่าน
อ๋อสงสัยคงจะกลัวเป็นโรคกระเพาะนะท่านกินข้าวต้องเป็นเวลา
เวลาเที่ยงซึ่งเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตรงกับศีรษะพอดี หลังจากนั้น เราทานได้แต่เพียงน้ำปานะเท่านั้น ไม่สามารถเคี้ยวอะไรได้
ทำไมล่ะท่าน
เป็นพระวินัยเป็นกฎที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของเรา ผู้ได้ดับขันปรินิพพานไปแล้วเมื่อห้าร้อยปี บัญญัติไว้ให้ภิกษุสาวกทั้งหลาย ที่ดำเนินทางตามพระพุทธองค์ได้ปฏิบัติตาม
ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ขัดอะไรพระคุณเจ้าหรอก ถ้าเป็นข้อบังคับที่ท่านต้องปฏิบัติตาม
เชิญถามเถิดมหาบพิตร
ข้าแต่พระคุณเจ้า ท่านบวชได้กี่พรรษาแล้ว
มหาบพิตร อาตมาบวชได้เจ็ดพรรษาแล้วถวายพระพร
ข้าแต่พระคุณเจ้านาคเสนเจ็ดพรรษานั้น นับแต่ตัวพระคุณเจ้า หรือว่านับแต่พรรษาเท่านั้น
มหาบพิตร ท่านมองลงไปที่ขันน้ำที่วางอยู่ข้างหน้าสิ มหาบพิตรเป็นพระราชา หรือว่าเงาที่ปรากฏอยู่ในขันน้ำเป็นพระราชา ขอถวายพระพร
ข้าแต่พระคุณเจ้า เงาไม่ใช่พระราชา เราตั้งหากที่เป็นพระราชา แต่ว่าเงามีอยู่เพราะอาศัยตัวเรา
มันหมายความว่าอย่างไรพะยะค่ะ
มันก็เหมือนกับเจ้าส่องกระจกนะสิ
ส่องแล้วเห็นอะไรพะยะค่ะ
ก็เห็นตัวเจ้าเองนะสิ
มหาบพิตร เงาที่มีขึ้นก็เพราะอาศัยพระองค์ฉันใด การนับพรรษาว่าเจ็ดพรรษา มีขึ้นก็เพราะอาศัยอาตมาฉันนั้น ขอถวายพระพร
น่าอัศจรรย์ พระคุณเจ้านาคเสน ได้แก้ปัญหาปฏิภาณวิจิตรยิ่งถูกต้องแล้ว
พวกโยมจะกลับกันแล้วหรือ
พระองค์พระองค์ พระองค์พระนาคเสนถามเราว่าจะกลับแล้วหรือยังพระองค์
เออ อืมข้าพเจ้าคิดว่าคงถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะ
เจริญพรมหาบพิตร
ถ้าอย่างนั้นก่อนที่ข้าจะไป ข้าขอมอบของใช้ทั้งหมดที่ข้านำมาให้ท่านไว้เลยก็แล้วกัน ถ้าอาหารนั้นท่านยังฉันไม่ได้ ข้าจะนำไปให้กับคนอื่นนะ
โยมนำไปให้คนอื่นที่ยังไม่มีเถิด อาตมาเพียงพอแล้วกับสิ่งที่อาตมามี อายุวันโนสุขังพลัง
เอออะอุอะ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 ไรโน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 ท่านอนันตกาย
เอสงสัยท่านคงจะอวยพรเป็นภาษาอังกฤษนะ
เออ หรือว่าท่านน่ะ ช่างให้เราสองคน หัวโนอะ
เฮ้ยท่านอวยพรให้เราเจริญด้วยอายุมีสุขภาพผิวพรรณเปล่งปลั่งสมบูรณ์ด้วยความสุขและมีพลังกายพลังใจในการใช้ชีวิต ท่านพูดภาษาบาลี เพ้อเจ้อจริงๆพวกเองนี่
อืมนี่นี่ขนาดภาษาบาลีนะท่านยังรู้อีกอืมน่านับถือน่านับถือ
งั้นพวกข้าขอลาแล้วท่าน วันหลังข้าจะมาหาใหม่นะ
เจริญพรมหาบพิตร
หยุดก่อน จะเอาอาหารและของใช้ที่เตรียมมาไปให้กับพวกเขาสิ
พะยะค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเร็วเร็ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ
เอ๊ะ ทำไมเจ้าต้องร้องไห้ในเมื่อได้รับของด้วยล่ะ
ก็พวกเราอะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เจอกับพระองค์แถมพระองค์ยังพระราชทานอาหารเครื่องใช้ให้แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าอีก เราพ่อแม่ลูกไม่เคยได้ทานของดีหรือมีเครื่องใช้ดีๆอย่างนี้มาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมเจ้าไม่เข้าไปอยู่ในเมืองล่ะ
เราไม่มีเงินพอที่จะเข้าไปอยู่ในเมืองได้หรอกเพคะ
ถ้าเราให้เงินเขา วันหนึ่งมันก็หมด แต่ถ้าเราให้โอกาสเขาล่ะ เขาก็สามารถมีความเป็นอยู่ดีกว่านี้ได้ตลอดชีวิต เอา ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้คนเอาพันธุ์ผักมาให้เจ้าปลูก แล้วข้าจะให้คนในวังออกมารับทุกสัปดาห์ เจ้าจะได้ไม่ต้องปลูกแค่ให้ตัวเองกินอยู่รอดไปวันๆก็แล้วกัน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ
กลับรถ เราจะกลับไปหาพระนาคเสน